สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิปการทำนายดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของลัคนาราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสาม มกราคม ดวงด้านการเงิน คุณอาจได้ทำงานใหญ่ในช่วงนี้ได้ครับ หรืออาจเป็นโปรเจกต์ที่สร้างชื่อเสียงให้กับคุณได้ คุณอาจต้องทำงานหนักอยู่บ้างเหมือนคนเป็นหนี้แต่ว่าอาจได้ผลตอบแทน ที่เป็นเงินกลับมาน้อยกว่าที่คิดไว้มากครับ แต่สิ่งที่ได้จะเป็นชื่อเสียงและความไว้วางใจแทน ดวงด้านความรัก สำหรับคนโสด ในช่วงนี้คุณยังไม่สนใจในความรักสักเท่าไหร่ หากมีคนเข้ามาคุณจะอยากโฟกัสที่งานมากกว่าครับ ส่วนคนมีคู่แล้ว ในช่วงนี้คุณสนใจเรื่องงานมากกว่าคนรัก อาจทำให้อีกฝ่ายน้อยใจคุณหรือไม่เข้าใจคุณได้ครับ ดวงด้านสุขภาพ คุณผู้หญิงให้ระวังปัญหาที่เกี่ยวกับมดลูกด้วยนะครับ ติดตามคลิปการทำนายดวงชะตาใหม่ๆได้ ทางช่อง Star hora payakorn แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ